ในวิดีโอนี้ฉันจะสปอยหนังที่ไม่เหมือนใครจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่มีชื่อว่า Little Shop of Horrors ในตอนต้นของเรื่องพนักงานร้านดอกไม้ชื่อซีมัวซีมัวไม่ได้อยู่คนเดียวในร้านเขามีเพื่อนร่วมงานชื่อออเดรแต่สิ่งที่แตกต่างคือออเดรได้รับการดูแลอย่างดีจากมิสเตอร์มูชนิกเจ้าของร้านในขณะเดียวกันซีมัวก็ถูกมิสเตอร์มูชนิกดุอยู่ตลอดเวลาสำหรับนิสัยการทำงานที่ไม่ระมัดระวังของเขานอกจากนี้มิสเตอร์มูชนิกค่อนข้างอารมณ์เสียเนื่องจากร้านดอกไม้ของเขาไม่มีลูกค้ามาเยี่ยมเลยหลายเดือนแล้วธุรกิจเป็นไปอย่างเชื่องช้าจนทั้งสามคนคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรอีกในที่สุดมิสเตอร์มูชนิกก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปิดร้านตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้จนถึงเวลาที่ไม่ทราบในอนาคตด้วยเหตุนี้ออเดรจึงให้แนวคิดแก่มิสเตอร์มูชนิกเกี่ยวกับพืชที่แปลกและไม่เหมือนใครที่ซีมัวพบในสวนหลังบ้านของร้านอย่างไรก็ตามมิสเตอร์มูชนิกไม่แน่ใจว่าร้านของเขาจะแออัดเพราะอาศัยแผนประหลาดที่เขาพบในความเป็นจริงซีมัวเองก็ไม่แน่ใจว่าโรงงานแห่งนี้จะน่าดึงดูดใจเพียงใดหากมีผู้มาเยี่ยมชมแต่หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีก็มีผู้มาเยี่ยมหนึ่งคนที่สนใจโรงงานแห่งนี้แล้วสิ่งนี้ทำให้มิสเตอร์มูชนิกสับสนและตื่นเต้นเพราะมีผู้มาเยี่ยมชมร้านเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันด้วยเหตุนี้ออเดรซีมัวและมิสเตอร์มูชนิกจึงตัดสินใจที่จะไม่ขายพืชประหลาดชนิดนี้แต่พวกเขาใช้มันเป็นสิ่งดึงดูดใจเพื่อกระตุ้นให้ทุกคนซื้อพืชชนิดอื่นแทนมิสเตอร์มูชนิกผู้ภูมิใจกับไอเดียของพนักงานสองคนเชิญพวกเขาไปทานอาหารเย็นในคืนนี้อย่างไรก็ตามออเดรต้องปฏิเสธคำเชิญเนื่องจากเธอสัญญากับแฟนหนุ่มว่าจะไปพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์มิสเตอร์มูชนิกยังอ้างว่าออเดรตกเป็นเหยื่อของการทำร้ายร่างกายเมื่อเร็วๆนี้เนื่องจากอาหารค่ำถูกยกเลิกจากนั้นเขาขอให้ซีมัวดูแลโรงงานเป็นงานพิเศษในตอนนี้ซีมัวไม่มีอะไรให้ความบันเทิงมากนักนอกจากพืชแปลกๆที่เขาพบแต่นั่นไม่ใช่กรณีซีมัวไม่รู้เลยว่าทำไมพืชชนิดนี้ถึงเหี่ยวเฉาไปชั่วขณะแม้ว่าเขาจะรดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอและให้แสงแดดตลอดทั้งวันก็ตามจนกระทั่งครู่หนึ่งมือของซีมัวถูกหนามจาพืชอื่นทิ่มแทงทำให้เขาเลือดออกทางนิ้วนี้เป็นช่วงเวลาที่ซีมัวสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับพืชต้นไม้กำลังเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันในขณะที่บอกให้ซีมัวให้อาหารบางอย่างแก่มันนอกจากนี้คำขออาหารเพียงอย่างเดียวกลายเป็นเลือดบนนิ้วของซีมัวน่าแปลกที่โรงงานสามารถตรวจจับได้ว่านิ้วไหนมีเลือดออกและนิ้วไหนไม่มีเลือดออกซีมัวไม่มีทางเลือกอื่นเขาถูกบังคับให้เลี้ยงต้นไม้ด้วยเลือดของเขาอย่างที่เราเห็นหลังจากให้อาหาระแล้วพืชก็กลืนเลือดสดๆจากนิ้วของซีมัวจริงๆในความเป็นจริงเลือดเพียงไม่กี่หยดก็สามารถทำให้ขนาดพืชเติบโตได้ไม่กี่นิ้วเรื่องสั้นๆเนื่องจากขนาดของมันยังคงเติบโตวันแล้ววันเล่าซีมัวได้รับเชิญจากวิทยุท้องถิ่นให้อธิบายปรากฏการณ์นี้อย่างไรก็ตามสิ่งเดียวที่ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับพืชชนิดนี้คือมันดูดเลือดของซีมัวตลอดเวลาซีมัวถูกบังคับให้เลี้ยงมันด้วยเลือดของเขาเองทุกครั้งแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าจะต้องกินมันนานแค่ไหนก็ตามนอกจากนี้พืชยังเติบโตอย่างรวดเร็วจนกระทั่งถึงความสูงของวัยรุ่นสถานที่น่าสนใจนี้ทำให้คนในท้องถิ่นรู้สึกตื่นเต้นที่จะมาที่ร้านซึ่งทำให้มิสเตอร์มูชนิกไม่ว่างที่จะให้บริการพวกเขามิสเตอร์มูชนิกก็ดูเหมือนจะไม่สนใจซีมัวเลยแม้ว่าซีมัวจะเสียสละไปมากก็ตามเป็นผลให้ออเดร ซึ่งกลายเป็นคนสนิทเพียงคนเดียวของซีมัววางแผนที่จะพาเขาไปเดินเล่นในคืนนั้นหลังจากนั้นฉากก็เปลี่ยนไปเป็นโอเรนแฟนหนุ่มของออเดรเขาทำงานเป็นหมอฟันและมีนิสัยชอบใช้ความรุนแรงในการประกอบวิชาชีพซึ่งทำให้คนไข้ต้องบอบช้ำจนไม่อยากกลับซีมัวตื่นเต้นที่จะได้ใช้เวลากับออเดรทันใดนั้นโอเรนก็เดินเข้ามาหาที่หน้าบ้านของเขาจากที่นี่ปรากฏว่าซีมัวอาศัยอยู่ในร้านดอกไม้ของมิสเตอร์มูชนิกตลอดเวลาเนื่องจากเขาไม่มีครอบครัวในเมืองเขายังได้เห็นวิธีการที่โอเรนปฏิบัติต่อออเดรกล่าวอีกในหนึ่งนี้เป็นการพิสูจน์คำกล่าวอ้างของมิสเตอร์มูชนิกที่ว่าออเดรตกเป็นเหยื่อของความก้าวร้าวของแฟนหนุ่มของเธอมาโดยตลอดแผนของซีมัวจึงถูกยกเลิกและเขากลับไปใช้กิจวัตรประจำวันกับต้นไม้ประหลาดของเขาอย่างไรก็ตามขณะที่เขากำลังจะเข้านอนต้นไม้ก็ร่วงโรยอีกครั้งหลังจากนั้นเขาก็ตกใจเมื่อได้ยินว่าพืชสามารถพูดได้แน่นอนว่าพืชอกซีมัวทันทีว่าถึงเวลาให้อาหารแล้วปัญหาคือไม่ว่าซีมัวจะปฏิเสธและหลีกเลี่ยงอย่างไรต้นไม้ก็ยังบังคับให้เขาหาอาหารมาเป็นอาหารเสมอซีมัวไม่รู้ว่าต้องทำอะไรในเวลานั้นจากนั้นเขาก็เห็นโอเรนซึ่งบังคับให้ออเดรเดินกลับบ้านเพื่อเป็นการลงโทษซีมัวซึ่งเห็นสิ่งนี้ไม่สามารถระงับอารมณ์ของเขาได้อีกต่อไปและในที่สุดเขาก็วางแผนที่จะดำเนินการลอบสังหารวันรุ่งขึ้นเขาจงใจมาที่ที่ทำงานของโอเรนและแสร้งทำเป็นเป็นคนไข้แต่ก่อนหน้านั้นเขาต้องรอให้โอเรนรักษาคนไข้คนหนึ่งของเขาจนเสร็จเสียก่อนหลังจากรอมาหลายนาทีก็ถึงคิวของเขาแล้วก่อนที่จะจัดการกับซีมัวโอเรนสวมหน้ากากป้องกันแก๊สที่เขาเพิ่งซื้อระหว่างเดินทางกับออเดรฉันไม่แน่ใจว่าจุดประสงค์ของเขาคืออะไรแต่สิ่งที่ชัดเจนคือซีมัวใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ทันทีเพื่อยิงโอรินอย่างไรก็ตามปัญหาคือเขาไม่กล้าฆ่าคนและในที่สุดโอเรนก็ถูกฆ่าโดยหน้ากากของเขาเองทันทีเป็นผลให้ร่างของโอเรนที่ตายไปแล้วถูกซีมัวลากไปไกลจากที่นั่นจนกระทั่งมาถึงร้านดอกไม้จากนั้นร่างของวอเรนก็ถูกลากกลับเข้าไปในสวนหลังบ้านเพื่อหั่นเป็นชิ้นๆในทางกลับกันดูเหมือนว่ามิสเตอร์มูชนิจะจากไปแล้วและตอนนี้กำลังเดินไปที่บ้านของเขาเพื่อกลับบ้านแถมบ้านของเขาก็อยู่ติดกับร้านของเขาด้วยทำให้เขาได้ยินเสียงซีมัวแกว่งไกวด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเขามิสเตอร์มูชนิจึงไปหาและเห็นซีมัวกำลังแยกชิ้นส่วนร่างของใครบางคนหลังจากนั้นก็เลี้ยงพืชที่มีตะวสีส้มทันทีเมื่อวันผ่านไปซีมัวซึ่งกังวลเกี่ยวกับการกระทำของเขาเห็นออเดรซึ่งมีตำรวจสองคนเดินเข้ามาหาปรากฏว่าตำรวจสองคนถามออเดรเกี่ยวกับการหายตัวไปของโอเรนซึ่งไม่ได้ทำงานในวันนี้เมื่อซีมัวได้ยินเรื่องนี้เขาบอกออเดรให้ลืมเรื่องโอเรนซึ่งคอยทำร้ายเธออยู่เสมอนอกจากนี้ออเดรยังยอมรับว่าเธอทนไม่ได้กับการปรากฏตัวของโอเรนออนอีกต่อไปจากนั้นซีมัวก็สารภาพความรู้สึกของเขากับออเดรในขณะที่เล้าโลมเธอด้วยการยั่วยวนทุกรูปแบบหลังจากนั้นซีมัวซึ่งใช้เวลากับออเดรเสร็จแล้วก็กลับไปที่ร้านอย่างไรก็ตามเขาต้องประหลาดใจกับการปรากฏตัวของนายมูสนิกซึ่งอยู่ในห้องใต้ดินแล้วมิสเตอร์มูชนิกขู่ให้เขารับผิดชอบต่อการกระทำของเขาก่อนที่เขาจะเปิดเผยว่าเขาเป็นพยานในการลอบสังหารเมื่อคืนก่อนและเขายังบอกให้ซีมัวสารภาพกับตำรวจแต่เพียงไม่กี่นาที มิสเตอร์มูชนิกก็เปลี่ยนใจและเสนอทางเลือกอื่นให้กับซีมัวโดยมีเงื่อนไขว่าเขาได้รับอนุญาตให้ออกจากเมืองเป็นเวลา สองถึงสาม เดือนในระหว่างนี้มิสเตอร์มูชนิกจะดูแลแผนเองแต่มิสเตอร์มูชนิกไม่ได้รับการต้อนรับจากโรงงานซึ่งเปลี่ยนให้เขาเป็นอาหารที่เขากินในร้านของเขาเองไม่กี่วันหลังจากเหตุการณ์นั้นแทนที่จะเป็นผู้ลี้ภัยซีมัวได้รับการเยี่ยมจากบริษัทโทรทัศน์หลายแห่งสื่อจำนวนมากขอลายเซ็นของซีมัวเพื่อสัมภาษณ์เขาเมื่อถึงจุดนี้ต้นไม้ก็เติบโตจนถึงจุดที่มันสูงแต่เพดานร้านเมื่อการสัมภาษณ์กำลังจะเริ่มต้นไม้ก็ร่วงโรยอีกครั้งทำให้ทุกคนสับสนเป็นผลให้ซีมัวรีบเร่งพวกเขาทั้งหมดโดยอ้างว่าเขากำลังจะไปจัดยาให้ตามแผนแม้ว่าเขาจะสับสนว่าจะให้อาหารพืชในสภาพที่แออัดเช่นนี้ได้อย่างไรหลังจากนั้นซีมัวก็มีความคิดเมื่อเขาเห็นแฟนสาวของเขาความคิดคือเขาวางแผนที่จะใช้เงินจากบริษัททีวีและนิตยสารเพื่อออกจากเมืองนอกจากนี้ชีวิตของพวกเขาจะสงบสุขมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยหากไม่มีสิ่งนั้นที่ดินในตอนเย็นซีมัวพยายามแอบหนีออกไปปล่อยให้พืชเหี่ยวเฉาไม่มีอาหารแต่เขาก็ถูกบังคับให้หาอาหารอีกครั้งซึ่งในที่สุดเขาก็ตกลงแต่เนื่องจากเขารีบร้อนเขาจึงวางแผนที่จะซื้อเนื้อสัตว์ในเวลาเดียวกันออเดรซึ่งรับโทรศัพท์อยู่เห็นต้นไม้เคลื่อนไหวขณะจ้องมองมาที่เธอเป็นผลให้ออเดรเริ่มสงสัยจนกระทั่งเธอตรงไปที่ร้านดอกไม้เมื่อเธอเข้าไปในร้านเธอรู้สึกประหลาดใจที่ได้ยินว่าต้นไม้สามารถพูดกับเธอได้แต่โชคไม่ดีที่ออเดรถูกดึงและกลืนไปในทันทีซีมัวที่เพิ่งมาถึงพยายามช่วยออเดรทันทีซึ่งถูกกลืนหายไปครึ่งร่างแม้ว่าออเดรจะได้รับการช่วยเหลือได้สำเร็จแต่สุดท้ายเธอก็ต้องตายเพราะพิษจากปากของพืชเขาเศร้าเพราะผู้หญิงคนเดียวที่เขารักต้องตายไปต่อหน้าต่อตาซีมัวด้วยหัวใจที่แตกสลายอทำให้ออเดรเป็นอาหารชิ้นสุดท้ายสำหรับพืชเมื่อซีมัวให้อาหารต้นไม้เสร็จเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเขาจึงรีบขึ้นไปบนตึกและตัดสินใจฆ่าตัวตายอย่างไรก็ตามเขาต้องประหลาดใจกับการปรากฏตัวของนักข่าวที่อยู่บนดาดฟ้าแล้วนักข่าวยอมรับว่าเขาได้ถ่ายบางส่วนของพืชในขณะที่สัมภาษณ์ผลของการกระทำของเขาไม่ได้ไร้ประโยชน์เพราะเขาสามารถปลูกพืชที่คล้ายกันได้ในบ้านของเขาที่แย่ไปกว่านั้นนักข่าวที่ถูกล่อลวงด้วยเงินดอลลาร์ก็ตัดสินใจที่จะผลิตโรงงานนี้ในปริมาณมากและแน่นอนว่าเขาจะขายต้นไม้เหล่านี้ให้กับทุกคนที่พยายามจะครอบครองมันพวกเขายังไม่ตระหนักว่าหายนะต่อมนุษยชาติจะเกิดขึ้นในไม่ช้าอันเป็นผลมาจากแนวคิดนี้ในเวลาเดียวกันต้นแม่ของต้นไม้ก็โตขึ้นกว่าเดิมมากนอกจากนี้ต้นแม่ยังให้กำเนิดลูกหลานจำนวนมากในท้ายที่สุดซีมัวคือผู้ดูแลเพราะในที่สุดพืชก็ถูกกินทั้งเป็นหลังจากนั้นไม่นานพืชเหล่านี้ก็ถูกผลิตจำนวนมากและขายให้กับประชาชนแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดไม่รู้ว่าพืชชนิดนี้มีอันตรายต่อชีวิตของพวกเขาเพียงใดในเวลาเพียงไม่กี่วันโรคระบาดของพืชยักษ์ย้ายก็เริ่มต้นขึ้นซึ่งทำให้ชีวิตในเมืองพังทลายลงในทันทีพวกเขาต้องได้เห็นพืชกินคนขนาดใหญ่เข้ายึดครองเมืองแทนที่จะเป็นซอมบี้ต้นไม้ยักษ์ย้ายทั้งหมดกลับคุกคามชีวิตมนุษย์ไม่ว่าสถานที่หรือสถานการณ์ใดและหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ